สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สลักรักในแสงจันทร์ Love in the Moonlight เมื่อแสนแก้วเดินออกมาจากบ้านของทรงสวาททำให้ศศินเข้าใจผิด คิดว่าเจ้าแสนแก้วเป็นชู้กับเธอ จึงพานโมโหเข้าไปเอาเรื่องเจ้าแสนแก้ว เจ้าแสนแก้วจึงยอมบอกความจริงไปว่าที่เข้าไปหาคุณทรงสวาทเพราะต้องการพบท่านจอมพล เพื่อขอให้ท่านจอมพลช่วยเหลือเรื่องทรัพย์สินของเจ้าก่ำฟ้า นั่นจึงทำให้ศศินรู้แล้วว่าเจ้าแสนแก้วไม่ได้รักน้องปิ่นอย่างที่น้องปิ่นมอบความรักให้กับเจ้าแสนแก้ว ซึ่งในตอนนั้นอินทร์และภรรยาที่เป็นคนไทยก็ได้ยินที่เจ้าแสนแก้วพูดทุกอย่าง แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมเจ้าแสนแก้วถึงไม่อยากแต่งงาน ส่วนปิ่นที่รู้ว่าศศินทะเลาะมีปากเสียงกับเจ้าแสนแก้ว ก็รีบมาหาพี่ชายทันทีศศินที่เป็นห่วงน้องสาวจึงรีบบอกไปว่าปิ่นเลิกยุ่งกับแสนแก้วเถอะ เขากำลังหลอกใช้ปิ่นอยู่นะ ปิ่นที่หนักใจอยู่จึงสารภาพออกไปว่าปิ่นเลิกยุ่งไม่ได้หรอก ปิ่นรักเขามาก ทำเอาศศินยิ่งกังวลใจหนักไปกว่าเดิม เพราะรู้ว่าเจ้าแสนแก้วไม่ได้รักน้องสาวของเขาเลยสักนิด เมื่อศศินที่ยังคงข้องใจจึงไปบังคับให้เจ้าแสนแก้วให้ไปพูดความจริงกับปิ่น โดยบอกไปว่ามาคุยให้รู้เรื่องก่อนสิ แต่เจ้าแสนแก้วกลับเดินหนีทำให้ศศินต้องเข้าไปกระชากแขน จนเจ้าแสนแก้วบอกไปว่าให้ปล่อย แต่ศศินกลับบอกไปว่าไม่ปล่อย ต่างคนต่างไม่ยอมกัน จนสุดท้ายเจ้าแสนแก้วก็ผลักศศินจนตกลงไปในสระน้ำ ศศินรีบตะโกนบอกว่าช่วยผมด้วย ผมว่ายน้ำไม่เป็น ทันใดนั้นเจ้าแสนแก้วจึงตัดสินใจลงไปช่วยศศินให้ขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จ ต่อมาศศินก็ยังไม่ละความพยายามที่จะลบเล้าให้เจ้าแสนแก้วไปคุยกับปิ่นให้ได้ ศศินจึงวิ่งไปกระชากแขนของเจ้าแสนแก้วเพื่อลากไปหาปิ่นบอกไปว่าก็ไปบอกเขาสิวะว่าจะไม่แต่งงาน แต่เจ้าแสนแก้วกลับสะบัดมือทิ้ง บอกไปว่าปล่อย ถ้าผมไปบอกตอนนี้ ครอบครัวของผมกับปิ่นต้องไม่ยอมแน่ ศศินจึงให้เหตุผลไปว่า ยังไงคุณก็ฝืนความจริง เรื่องที่คุณไม่ได้รักปิ่นไม่ได้อยู่ดี ผมไม่อยากเห็นน้องสาวของผมต้องมาเสียใจ เพราะปิ่นรักคุณมาก เจ้าแสนแก้วที่ได้ฟังก็ลำบากใจมาก แต่ก็ยังไม่กล้าบอกความจริงกับปิ่นอยู่ดี ส่วนคำสูก็มาบอกข่าวร้ายกับเจ้าแสนแก้วไปว่าเจ้าคำฟ้าเพิ่งส่งข่าวมาบอกว่าท่านจะรีบรัดจัดงานแต่งงานของเจ้าน้อยให้เร็วที่สุดเพราะกลัวว่านายพลกาลองจะมายึดทรัพย์สินทั้งหมดไปซะก่อน ทำให้เจ้าแสนแก้วยิ่งกังวลใจเป็นอย่างมากเพราะเขาไม่ต้องการแต่งงานกับปิ่นอนงค์ ซึ่งเจ้าแสนแก้วก็กำลังหาทางเข้าพบท่านจอมพลเพื่อที่จะคุยเรื่องฝากทรัพย์สินของเจ้าก่ำฟ้าเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้นายพลกาลองมายึดไปได้ ในขณะที่อินทร์ที่มากับภรรยาก็ถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสจากการที่อินทร์พยายามเข้ามาวุ่นวายกับเจ้าแสนแก้วจนรู้ความจริงว่าเจ้าแสนแก้วไม่ได้เข้าหาทรงสวาทเพราะเรื่องชู้สาว แต่เป็นเพราะต้องการให้ทรงสวาทช่วยเขาได้เข้าพบกับท่านจอมพลต่างหากล่ะอินทร์จึงมาขอพบท่านนายพลกาลองเพื่อบอกข่าวบางอย่างให้ทราบเจ้าก่อมฟ้าเร่งให้เจ้าแสนแก้วรีบจัดงานแต่งงานให้เร็วที่สุดรวมถึงเรื่องที่เจ้าแสนแก้วขอเข้าพบท่านจอมพลด้วยเมื่อนายพลกาลองได้ฟังก็พอจะเดาทางออกว่าเจ้าก่อมฟ้าคิดจะทำอะไรจึงบอกไปว่าผมจะไม่ยอมให้เจ้าก่อมฟ้ามันโยกทรัพย์สินของมันได้ง่ายๆหรอกนายพลกาลองจึงบอกให้อินทร์ไปขัดขวางไม่ให้เจ้าก่ำฟ้าทำในสิ่งที่หวังไว้ได้สำเร็จอินทร์จึงไปขอเข้าพบท่านจอมพลเพื่อขัดขวางไม่ให้เจ้าแสนแก้วทำได้สำเร็จโดยกุเรื่องหลอกใส่ร้ายเจ้าก่ำฟ้าซึ่งในตอนนั้นทรงสวาทก็ได้พาเจ้าแสนแก้วเพื่อที่จะมาพบท่านจอมพลเช่นกันระหว่างที่จะเข้าไปคนของท่านจอมพลก็มาขวางไว้บอกไปว่าตอนนี้ยังเข้าพบท่านจอมพลไม่ได้นะครับท่านจอมพลมีแขกอยู่ ทรงสวาทได้ยินก็ยิ่งแปลกใจพลางย้อนถามไปว่าใครมาแทรก คนของท่านจอมพลยังไม่ทันได้ตอบทรงสวัสดิ์ก็ปรี่เข้าไปในห้องพร้อมตะโกนเรียกท่านจอมพลไปว่าท่านคะทำไมเขาไม่ให้หนูเข้ามาล่ะคะ เมื่อทรงสวาทพาเจ้าแสนแก้วเข้าไปข้างในได้แล้วก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นอินทร์กำลังนั่งสนทนาอยู่กับท่านจอมพลทำเอาแสนแก้วถึงกับตกตะลึงอยู่ไม่น้อยไม่คิดว่าอาอินทร์จะมาตัดหน้ากันก่อนได้แบบนี้ทำให้เจ้าแสนแก้วยังไม่ได้มีโอกาสเจรจากับท่านจอมพลตามที่หวังเอาไว้ เมื่อเจ้าก่ำฟ้าบินมาถึงเมืองไทยและพยายามจะเร่งรัดจัดพิธีแต่งงานให้กับลูกชายให้เร็วที่สุดเจ้าแสนแก้วที่รู้ดังนั้นจึงบอกกับพ่อของเขาไปว่าลูกจะไปบอกน้องปิ่นว่าจะยกเลิกงานแต่งแต่เจ้าก่ำฟ้ากลับไม่ยอมให้ลูกชายทำแบบนั้นเด็ดขาดเพราะกลัวว่านายพลกาลองจะมายึดทรัพย์สินไปทั้งหมด ในขณะที่ศศินที่ได้รู้ความจริงจากปากของเจ้าแสนแก้วทั้งหมดแล้วจึงพยายามเข้ามาขอพบกับเจ้าแสนแก้วแต่กลับถูกเจ้าก่ำฟ้าขัดขวางไว้ ศศินจึงบอกกับเจ้าก่ำฟ้าไปว่าแสนแก้วเขาบอกผมทุกเรื่องแล้วครับรวมถึงเรื่องที่เขาโดนบังคับให้แต่งงานเจ้าก่ำฟ้าที่ได้ฟังก็ห้ามไม่ให้ศศินเข้าไปพบลูกชายของเขาเด็ดขาดและผลักศศินจนกระเด็นออกไปแต่ศศินก็ยังคงดึงดันที่จะขอเข้าพบเจ้าแสนแก้วให้ได้จนคำสูต้องรีบมาดึงตัวของศศินเอาไว้ย้อนถามไปว่าจะทำอะไรศศินศศินไม่สนใจคิดจะเข้าไปหาเจ้าแสนแก้วให้ได้โดยไม่ฟังเสียงทัดทานจากเจ้าก่ำฟ้าและคำสูเลยสักนิด แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปให้รอติดตามนะครับหากคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไปผมต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ